มันเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอไว้ให้แล้วเนี่ยเป็นหลักฐานนะครับ ว่ามันไหม้อะไรไปเนี่ยครับ
ป้าว่าถ่ายฝั่งนู้นจะชัดกว่าเนี่ย
ผมก็
เนี่ยไปยืนตรงนู้น
ครับก็คือเช็คธรรมดาแล้วทีนี้แบบว่า เนี่ยคือให้เขากำลังฉีดอยู่ครับเนี่ย เพราะมันเอาตัวเอาดับเพลิงฉีดใช่ไหมครับไอตัวถังดับเพลิงที่มันมีเนี่ยฉีดมันก็ไม่ดับครับ เพราะว่ามันเป็นแก๊สเนี่ยเห็นเขาว่านะฮะ ครับเพราะมันเป็นแก๊สทีนี้ตอนนี้คือ รถดับเพลิงกำลังฉีดอยู่รถไอ ไอรถดับเพลิงของเนี่ยเขตนะครับ ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไง <chuckles> ตกใจมากเลยผมผมไม่ไม่เคยเห็นไม่เคยเป็นมัน ครับผมไม่เคยเจอมาก่อนเลยเนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยนะครับ มันมันเป็นมามันเกิดมาจากห้องเครื่องครับ มันเกิดมาจากตัวห้องเครื่อง จอดไม่ไม่ได้ขับครับคือ ผมเพิ่งก็เพิ่งกลับมาจากส่งแขกเสร็จนะครับส่งแขกเสร็จแล้วผมก็มาก็มีเวลาอีกนานทีนี้ผมก็มาจอดถามน้าแขใช่ไหมครับจอดถามเนี่ยพอถามเสร็จสักพักเนี่ยก็คือตอนนั้นผมจอดเรียบร้อยแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงผมก็กะว่าเอออยู่ตรงข้างๆสนามบินเนี่ยที่ที่บอกให้ผมไปรอตรงนั้นนะครับตรงปั๊มนะฮะ ผมก็กะว่าเออเดี๋ยวนั่งเล่นสักพักหนึ่งเพราะว่ารองานใช่ไหมครับแล้วทีนี้สักพักควันมันขึ้นมาจากฝากระโปรงทีเนี้ยกุญแจผมก็ไม่ได้เสียบไว้ที่รถนะครับ กุญแจก็คือถอดออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้มันมีควันขึ้นที่ฝากระโปรง ครับมีผมก็วิ่งไปดูทีเนี้ยพอกำลังจะจับฝากระโปรงเปิดขึ้น ไฟมันก็ลุกทีเนี้ย ผมก็จับไม่ได้แล้วไฟแบบคล้ายๆฝากระโปรงมันเหมือนกับไฟมันไหม้มาจากข้างในนะฮะ ครับ ก็ไม่รู้จะทำไงก็ให้เรียกเขาเรียกรถรถดับเพลิงมา คือมันไหม้ด้านหน้าไปครึ่งหนึ่งเลยอะครับ
ออกมา ลอยหน้าเข้าไปทาง
ผู้หญิงผู้ชาย
มันไหม้มันใช่ครับ ถึงในตัวรถด้วยครับแต่ว่าตอนนี้ไฟมันเริ่มจะดับแล้วครับ
ส่งส่งแรม
ไฟรถดับเพลิงกำลังจะดับครับเนี่ยแต่มันยังมีไฟลุกอยู่หน่อยหนึ่งข้างในครับแต่ว่า ข้างในมันจะไหม้เกือบหมดนะฮะข้างในเบาะนั่งอะครับ ก็คือผมถ่ายวิดีโอไว้ตั้งแต่มันตอนแรกอะจนถึงเนี่ย ก็อย่างน้อยก็ให้ประกันดูได้ครับในตอนเนี้ย อ๋อครับ เอ้าเหรอครับ โอ้ แล้วแก๊สว่าไงครับแก๊สเว้ยแก๊สนี่เขารับประกันไหมครับของแก๊สเนี่ยครับ ที่ติดแก๊ส ครับครับครับ
ประกันจ่ายปะ
พี่ไปข้างในเลย
เดี๋ยวจะเขากำลังกำลังเช็คอยู่
พี่เดินไปถ่ายข้างในเลย
กำลังลองเช็คอยู่
เนี่ยเนี่ยไปถ่ายกทไว้เข้าไปได้แล้ว
เอาได้
เอ่อเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยว
อ๋อวิ่งมาสิบชั่วโมงไม่ได้พักเลยใช่ไหม คือพักเป็นช่วง
ไม่ไม่มันจะพักเป็นช่วงๆอ่ะ
รถรถพี่เหรอ
แล้วนี่คือจอดจอดใช่ใช่คือมันจอดไว้ใช่ไหมเมื่อกี้จอดไว้ผมก็ถอดกุญแจออกมาผมก็โทรศัพท์คุยกับคุยกับทาง
รถพี่
อ๋อตอนที่ควันขึ้นพี่อยู่ในรถเหรอ
เจ้านาย อยู่ในรถ
ครับ
ผมก็ผมพอดีผมได้กลิ่นแก๊สไง
เออ
เฮ้ยควันขึ้นอย่างเงี้ยผมก็วิ่งออกมาดู
ตอนแรก
ๆอ๋อเครื่องยนต์มันร้อนจัดแล้วทีนี้มัน
คล้ายๆว่า มันควันขึ้นที่หน้ารถเงี้ยผมก็วิ่งออกมาดูใช่ไหมสักพักเอ้าไฟแลบทีเนี้ยผมก็กะว่าจะเปิดฝากระโปรงรถหาถังมาดับหาน้ำมาดับ ทีนี้มันดับไม่ทันแล้วเนี่ย
มันมันร้อนแล้ว
ก็ควันขึ้นผมก็ไปเอาถังมาถังมันเสือกดับไม่ได้
อ่านั่นแหละ คือมันไม่ทันคือมันไม่ทันแล้วไง
ดับไม่ได้หรอก มันเป็นแก๊สพุ่งไง
ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย
อ๋อวิ่งสิบชั่วโมงแหละพี่มาวิ่งไปไหน
อ๋อผมวิ่งส่งต่างชาติ
ต่างชาติ
อ๋อน้ำเลี้ยง
วิ่งให้นายอยู่ข้างในเนี่ยครับ มันเป็นรถรถของนายไง นายของพวกที่เขาเนี่ยเนี่ย
มันไม่ใช่หัวฉีดเนี่ยน่าจะน่าน่าจะ
เอ๊ะมันน่าจะตัดนะพวกนี้มันระบบ
หม้อต้มธรรมดาถ้าเป็นหัวฉีดมันจะมีระบบ
มันมันตัดนะ
อ่า
มันเดือด นะแล้วก็มันเดือด
ใช่ป่ะ ใช่ น้ำมันร้อนจัดไงพอน้ำมันร้อนปุ๊บมันพุ่งเข้าพวกไอ้นี่ไงแก๊สมันปล่อยออกตลอดไงหม้อต้มอ่ะ
อืม เพราะว่าเขาต้องหาสาเหตุก่อนนะไอ้พวกนั้นอ่ะ
เก๋ ปิดร้านแล้วเราก็ไม่ต้องเปิดนะ
ไปถอดตรงถอดไฟอะไร
ลิ ลิขสิทธิ์จ่าจ่าสองเข้ามา
ถอดตรงถอดไฟอะไร
มาเมื่อกี้แม่ง
รถทั่วไปอ่ะ
ฮะ
รถทั่วไปถอดปั๊มถอด
ออกหมดแล้ว ทำหมดแล้ว
เอาลิขสิทธิ์เข้ามา เข้ามาดูอะไรดูแผ่น
เช้าแล้ว ไม่กลัวแล้ว
ดีไม่ถึงถังแก๊สนะถังแก๊สอยู่ข้างหลังเลย
แก๊สอยู่ข้างหลังนะ
เออ
นี่ไงมันเขาถึงเลี้ยงเอาน้ำเลี้ยงถังไว้อยู่นี่ไง
ถ้ามาช้าเออ เออเออ
ถังมันต้องร้อนอยู่แล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเอาถังนั่นฉีดไปมันก็ไม่ดับมันมีเชื้อเพลิงอยู่